สมัยก่อนอย่างนี้อธิบายให้ฟัง
ทำไม
อ่าว่าไปคุณ
เศรษฐกิจมันดีกว่าสมัยนี้ไม่ต้องมามีเราชนะไม่ต้องมามีอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ใช่
โอ้
เมื่อก่อนผมมีตังค์อยู่สิบบาท
ฮะ
ผมไปร้านของชำเนี่ยได้มาม่ามาสิบห่อ
ว้าย
ขนมมายี่สิบถุง
แน่
ไข่ไก่มาแพ็คหนึ่ง
นะ
ใช่แต่สมัยนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้
ทำไมฮะ
กล้องมันมีกล้องวงจรปิด
นึกว่าของมันแพง
มีขโมยเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้
เป็นไงครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้หาดูยาก
ฮะ
นึกถึงบรรยากาศสวนอาหารคาเฟ่สมัยก่อน
สมัยเก่าๆ
สมัยก่อนเดี๋ยวนี้นักร้องดาวรุ่งก็มีแต่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
จะไปเที่ยวคาเฟ่ต้องระวังนะ
ทำไมฮะ
ระวังอะไรฮะ
มันจะมีการหากินของนักร้องคาเฟ่สมัยก่อน
ยังไง
นี่พูดได้เลยผาแดง
โอ้โหยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ยังไม่รู้แต่เจ้าของยังอยู่แต่ร้านไม่รู้อยู่เปล่า
วัน
ยัง
ผม
วัน
อยู่
ผมเคยไปเที่ยว
วันนั้นผ่านยังอยู่
ก่อนจะไปเล่นตลกเคยไปเที่ยว
เป็นยังไงฮะ
ยังไงพี่
ก็ไปคนเดียววันนั้นหยุดงานเดินเข้าไปปุ๊บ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 
เออ ปึ๊บ
ปุ๊บก็จะเงื้อไฟก็สลัวสลัวนักร้องผู้หญิงมาคนโอ้โหสวยแบบบึ้มมาเลย
ครับ
โอ้โห
เออ
สวัสดีครับพี่
เออ
นั่น
มาคนเดียวเหรอครับมาคนเดียวเออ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 เมื่อวานพี่ก็มาเชิญนั่งโต๊ะนี้ค่ะ
ครับ อืม
โอ้ทักเรา
ทักเราเออกูจำไม่ได้แล้วมุกมันเป็นไงวะ
ครับ วันนั้นพี่มานั่งโต๊ะนู้นพี่มานั่งโต๊ะนี้ไง
เออ
ไม่ใช่สวัสดีครับพี่
อ่าฮะ
เออ
โอ้เฮียนี่เอง
เอ
เออ
เชิญนั่งก่อนนึกว่าใคร
อนึกว่าใคร เมื่อวันก่อนก็มาหนูว่าคิดถึงเฮียจริงๆ
นั่งติด
กูเพิ่งมาวันแรก
เออ
เออ
แน่ใจนะว่าจะเล่าจบ
ก่อนอื่นที่ลืมไม่ได้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
นี่
ครับ
ที่
สปอนเซอร์อันนี้สำคัญเลย
ไม่มีสปอนเซอร์จะไม่มีพวกเรามาทุกต้นเดือน
ฮะ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
แน่นอน
นี่ครับ บี บี จี Seaside
อ่
นี่
เป็นที่พักที่สะอาดถูกหลักอนามัย
า
ครับ
อยู่ที่บางแสนหลังมอ
บางแสนเลยหลังมอบูรพา
ถูกต้อง
ใกล้ๆนี่เอง
นะฮะ
อีกที่หนึ่งก็ออนป้าโฮเทล
โอ้อันนี้ก็โรงแรมเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องครับเป็นที่พัก
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกัน
มีสระน้ำอยู่ด้านบน
โอ
โอ้โห
โอ้บี
้
บี จี Seaside นี่อยู่ติดริมทะเล
ครับผม
ว้าว
พี่ไปพักได้เลยพี่เปิดหน้าต่างเสร็จปั๊บเห็นทะเลเลย
โอ้โห
และพอสักพักจะมีงูเหลือมโผล่ขึ้นมา
นั่นมันอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเขาไม่ไปกันแล้วแต่ที่นี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี ครับผม
สักพักก็จะมีนางผีเสื้อหนังสือมาเดิน
พี่เออเดี๋ยว
ผีเสื้อสมุทร
มีแต่สีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่ผีเสื้อหนังสือ
จะพูดให้ฟัง
<laughs> ทำไมฮะ
ผมจะบอกให้ฟัง
พี่
อ่ะ
ว่าที่ผาแดง
เออเออผาแดงเป็นไง
อ่ะไอ้นะ
เออ
ผมเดินเข้าไปปุ๊บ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 
เอาอีกแล้ว
มีเฮียกับผาแดงไหมเนี่ย
นักร้องหญิงนักร้องหญิงวิ่งกันมาเลยสวัสดีครับพี่
เออ
เออ
เออฮะ
สวัสดีจ้าน้องอุ้ยขอโทษครับพี่หนู
อืม
ทักคนผิด
โอ
อ้าว
อ่า
้
แล้วพี่ว่าไง
เอาทัก ทักผิดก็ไม่เป็นไรพี่ก็มาคนเดียวเออพาพาแนะนำพี่ไปนั่งหน่อยพาเราไปนั่งที่โต๊ะ
เออ
เออ
อ๋อ
นั่งคุยกันไปคุยกันมาบอกพี่หนูจะร้องเพลง
เออ
ขอติดมาลัยสักห้าร้อยไหม
อ่
เออ
โอ้โห
เออ
า
เราก็กลัวเสียฟอร์มสิ
พี่ว่าไง อืม
ทำไง
ก็ต้องคล้องไปสิ
นี่ไง
เออ
ก็เลิกร้านก็ไม่มีอะไรวุ่นรุ่งอีกวันพี่ไปอีก
อ่ะ
อ้าว
เดินเข้าไปปุ๊บอีกคนเก่ามาอีกแล้ว
เจออีก
พี่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอ้าวขอโทษเฮียหนูทักคนผิด
อ้าว
เฮ้ยทักผิดไม่เป็นไรเมื่อวานเราก็เจอกันแล้วอ่านั่งนั่งนั่ง
เออ
เออ
บอกเฮียพี่หนูพรุ่งนี้จะกลับบ้านนะแม่ไม่สบายเดี๋ย
อืม
เออ
วจะแซงคิวขอมาลัยสักสองพันสิ
อืม
โอ้โห
เราก็ต้องขอให้กลัวเสียฟอร์ม
โอ
โกเดียฟอร์ม
ใช่
วัน้ที่สาม
เอาอีกแล้ว
ผมเดินเข้าไปอีก
เออ
หวัดดีครับพี่ผมถีบโครมเลย
เอาทำไมอ่ะ
อ้าว
อ่า
ขอโทษน้องพี่ถีบคนผิด
อ้าว
ไม่ทักคนผิดเหรอ
ไอ้เหี้ยทักผิดอะไรตั้งหลายวัน
เขาบอกเที่ยวคาเฟ่เนี่ย
อาจจะ
เออ
แขกแขกเมื่อก่อนสมัยก่อนจะมีนะ
เป็นไงบ้าง
ครับผม
ตามตามสวนอาหารหรือว่าตามคาเฟ่เนี่ย
ครับ
อันนี้
เออ
ฮะ
มาจากบ้านกกอกไปเลย
เออ
ไม่ใช่หมอปลา
ไม่ ไม่ใช่ไม่
ใครคนนี้ใครอะใครแต่งหน้าแต่งตา
พี่มองเป็นใคร เดี๋ยว
มองไปอะไรอุ๊บอะไร
เออ มึงแต่งหน้าทำไมเนี่ย
อันนี้ก็เราก็ไม่อยากจะพูดนะนะเพราะว่าจะมาแถลงข่าวสวัสดีจ้าลุงพล
มาเลย
เนี่ย
มาเลย
ใช่ไหนลุงเทพ
เออลุงพลเราจะมาหน้ายุ่งขนาดนี้
เอออยากจะถามหน่อยอยากจะ
เดี๋ยว
ว่า
ถามหน่อย
ว่า
คุณดูข่าวมาบ่อยเหลือเกิน
เดี๋ยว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 ตกลงนี่พี่อุ๊บเหรอ
ถาม อะ
นี่
อุ๊บเอง
ลองเป็นหมอปลาดิ
ฮะ
ลองเป็นหมอปลาดิ
เออฮ่า
อ้วกไหม อืม
เออ
สำเนียงบ้านลาดบ้านแย่แย่
โอ้โห
แย่แย่ผมแย่ผมแย่
เออหมอปลาครับที่นี่มีอะไรลี้ลับไหมฮะอยากจะให้ท่านหมอปลาดูให้ที
ผมแย่ฮะ
มีไหม
ไม่มีเมื่อกี้เดินมาที่ออนป้าเนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นแต่พอขึ้นมา
เหรอ หมอหมอ
ฮะ
ขอถามคำอยากรู้จังเลย
ว่า
เออ
ใครฆ่าลุงพล
เนี่ย
เฮ้
ไอ้เหี้ยใครฆ่าน้องชมพู่
ใครฆ่าสุรพลถามผิดแล้ว
เออ บ้าว่ะเออถามหน่อยถามหน่อยคดีเนี้ย
เออ
ใครผิด
ผมว่าลุงผิด
ผิดยังไง
อยู่มาห้าหกปีไม่ออกสักทีเรือดำน้ำซื้อมาทำไมรถถังซื้อมาทำไมไอเราชนะนี่กูสแกนทั้งวันยังไม่ได้เลย
เออ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่กูถามอะลุงพลไม่ใช่ลุงตู่
อะไร กูก็นึกว่าถามลุงกูก็นึกว่าลุง
ไอ้ครับเออแล้วท่านประวิตรว่าไงครับ
อ่าผมก็คิดว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วแต่ท่านนายกเขาจะจัดการนะครับ
ครับผมแล้วจะมีการปรับคอรอมอไหมครับท่านรอง
เออเฮ้ยเดี๋ยวทำไม
ก็คิดว่ามันก็ต้องปรับไปตามรูปแบบแต่รัฐบาลเราเชื่อมั่นว่าไอ้เหี้ยพวกนี้เราจะไปรอดกันหรือเปล่า
ทำไมในโทรทัศน์เขาอ้วนตัวจริงทำไมผอมนี่นะฮะ
โอ้ช่วงช่วงหลังนี้
เดิน เดินขึ้นสภาบ่อย
เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนเศรษฐกิจมันจะดีไงฮะ
ดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ
นะ
ดียังไง
เมื่อตั้งแต่ลุงตู่เป็นนายกเนี่ยสมัยก่อนนี่บ้านขายยากไหม
ยาก
ขายยากไหมขายยากแต่ทีนี้ต้องลุงตู่เป็นนี่บ้านขายง่ายมาก
เออ ทำไมอะฮะ
นี่กูขายไปสองหลังแล้วเนี่ย
โอ้ยมีตั้งสองหลังเลยเหรอ
สองหลังเลย
แล้วบอกอาศัยวัดได้ขิงอยู่ไง
ใช่ที่ไหนแล้วเศรษฐกิจไม่ดีขายทิ้ง
เออแล้ว
สมัยก่อนอย่างนี้อธิบายให้ฟัง
อ่าว่าไปคุณ
เศรษฐกิจมันดีกว่าสมัยนี้ไม่ต้องมามีเราชนะไม่ต้องมามีอะไรทั้งสิ้น
อ่า ใช่
โอ้
เมื่อก่อนผมมีตังค์อยู่สิบบาท
ฮะ
ผมไปร้านของชำเนี่ยไปซื้อของ
เป็นไง
ครับ
ได้มาม่ามาสิบห่อ
โอ
ว้าย
ข้นมมายี่สิบถุง
โอ
แน่
้
ไข่ไก่มาแพ็คหนึ่ง
โอ
เออ้
มีเงินแค่สิบบาทเอง
สิบบาทได้เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่แต่สมัยนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้
ทำไมฮะ
มันมีกล้องมันมีกล้องวงจรปิด
อ๋อมันของ นึกว่าของมันแพง
อุ้ยขโมยเข้ามาใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่
อันนี้มีเมียยัง
ผมเหรอ
ฮะ
เออ
มีแล้วพี่
กี่คน
เมียผม ฝั่งพระนครร้อยยี่สิบคนฝั่งธนยังไม่เคยนับ
เฮ้ยโอ้โหนี่เจ้าชู้อ่ะ
โอ้โหเยอะเว้ย เยอะ
ภัตตาคารคือครัวที่มั่วคือโรงแรม
โอ้โห
เฮ้
ถ้าโรงแรมอยู่
เออโรงแรมตรงนี้นะพี่
เออ
ห้องสองศูนย์หกกระจกอยู่ด้านซ้ายผ้าห่มลายอยู่ในตู้สบู่มีสองอันยาสีฟันนี่สั่งเอาเองจะดูหนัง X กดเลขสี่จะดู Right Comedy กดเลขแปด
โอ
โอ้โห้
ยชัดเจนละเอียดมาก
งานประจำ
เอ้ยอันนี้งานอดิเรก
และงานประจำ
งานประจำเนี่ยหกโมงเช้าต้องหัดขี่ม้าโกโบช็อป
โอ้โห
และหลังจากนั้น
ตีกอล์ฟกับจอร์จบูธ
ว้าว
ไปเล่นสกุตกับมาร์กาเร็ต
โอ้โห
แล้วมาหากินลาบเป็ดแถว Right Comedy
ว้ายลาบเป็ด
ไม่มีมีแต่มีแต่เกาเหลากับขาหมู
พี่สุเทพมาเลิศชอบแกมานานแล้ว
ใครใครขอ
เออแฟนคลับ
อันนี้เป็นคอมเมนต์
ขอขอ
แฟนคลับ
คอมเมนต์ฮะ
ขอดู
จาก YouTube เออจาก YouTube แล้วก็จาก Facebook
ฮะ
อันไหนอันไหนที่บอกสุเทพ
อ๋อ นี่ไงเนี่ยจริงๆไม่ได้โกหกกันไหมเนี่ยพี่สุเทพ
พี่สุเทพมาได้ยังไง
เออ
ดีใจมาก
อืม
รายการถูกๆพี่มาเหรอ
เดี๋ยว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 
เอ้ย ทางเขาบอกถูกอยู่แล้ว
เขาบอกรายการ
รายการ
เออมันบอกเขาบอกทางที่ที่มาถูก
ที่
เออ
เหรอกูถึง
เออ
เออ
หลงไงพวกมึงอ่ะ
ใช่อย่าไปหลงเนี่ย พี่ กับโป้งเหน่งโป้งเหน่งดีกว่าเยอะนะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าไอ้ตาย
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
คนละทางกันอ้าวเฮ้ยแล้วเมียเมีย
พูดถึง
เออ
เมียเมียมีมีเมียกี่คนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดีกว่า
หมาเมียอ่ะเมียเมียพูดถึงเมียเมีย
เมียเมียเป็นไงใช้ใช้
อะไร เมียผมเมียผม
เอามีกี่คนหรือว่าใช้เงินเก่งมีสองอย่าง
เมียผมเนี่ยเอออะไรนะ เมียผมก็มีคนเดียวผม
เมื่อเช้าของเงินมาเท่าไหร่เมียคุณอะ
ผมผมเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว
เออดี
เออ
เออรักเดียวใจเดียววันหนึ่งก็ได้ประมาณให้วันละพัน
เฮ้ย
วันละพันบาทเหรอ
วันละแปดแปดร้อย
เห็นบอกว่าเช้าเมียขอขอสองหมื่นเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
นะ
เมื่อเช้าเมียขอสองหมื่น
ก็สองหมื่นตอนตอนเช้า
แล้วตอนบ่าย
ตอนบ่ายขออีกสองหมื่น
แล้วตอนเย็นน่ะ
ตอนเย็นขออีกหมื่นห้า
เว้ยมันเอาไปทำอะไรวะ
กูไม่เคยให้มันสักทีขอ
แล้วบอกใช้เงินเก่งเห็นป่ะนี่เนี่ย
มีเมียกี่คน
เมียกี่คน
ผมมีเมียสามคนครับ
โอ
นี่ไม่ธรรม้ดาคนนี้ไม่ธรรมดา
แต่เสียใจนิดนึง
เจ้าชู้เหรอ
ทำไมเหรอ
เมียผมพิการ
พิการยังไงวะ
แต่พิการมีผลประโยชน์
เฮ้ยยังไง
เล่นตลกคืองานอดิเรกงานจริง
นี่โคโควิดนี่ไม่โควิดนี่
เออ
ๆไม่กระเทือนเลย
ไม่ได้
ไม่กระเทือน
ครับ ผมบ้านผมอยู่สามชุกสุพรรณบุรี
เฮ้ย
โอ้
ผมผมมีที่อยู่ยี่สิบไร่
ใกล้ๆกัน
โอ้โหเยอะเว้ย
ที่ดินเหรอ
ที่ดินฮะ
โอ้
ผมไม่เล่นที่นอนเอาเรื่องจริง
โอ้เรื่องจริงเหรอ
เอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเลย
ยี่สิบ
อยาก
ตอนตอนนี้
ไร่
รู้จังไอ้
ชีวิตจริงตอนนี้ชีวิตจริง
ไอ้เมียสามคนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
ประโยชน์ทำเกษตรกร
โอ
เกษตรยัง้ไง
ผมทำไร่ข้าวโพด
เออ
โอ้
ผมไม่ต้องไปจ้างใครผมใช้เมียผมสามคนนะโดยจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ทำเกษตรทำยังไงบ้างเมีย
โอ้โห
อ้าว
สามคน
พอรถไถเสร็จแล้วจะขุดหลุมหยอดข้าวโพด
ครับ
เออ
เออ
ผมก็ใช้เมียคนแรกเมียคนแรกนี่ขามันเป็นขาปุก
พิการยังไงอะ
พิการขาปุก
ขาปลุกยังไงฮะปลุกยังไง
ครับปลุกไปไง
อ่ะก็นี่ไง
ยังไงยังไง
ก็นี่ไงขาปุกงี้ไงขาปุกอ่า
เวลาเดินอะนะ
ปลุกปลุกเข้าไป
เออเออขาปุกไงปุกไง
เออเออเออ
อ่ะลองยังไง
พอจะหยอดเม็ดข้าวโพดผมก็ให้มันขุดหลุมก่อน
จ๊อก จ๊อกจ๊อก
นี่
เออเออ
ผมก็เดินตามตูด
แล้วทำไง
หยอดเม็ดข้าวโพด
ปั๊บ
จับ
เออ
จับ
ปั๊บ ปั๊บ
พอหยอดเสร็จแล้ว
ไอคนที่สอง
ครับ
ใช้เมียคนที่สองไอ้นี่เมียพิการขาเป๋
เอาทำไงวะ
ให้มันกลบให้มันกลบ
พี่เป๋ กลบป้า ป้า ป้า
พอกลบเสร็จแล้วใช้เมียคนที่สาม
เอาละ ไอ้ตัวที่สามไปต้องสนั่น ผ้าม่านกระเพื่อ
พออุกเอาสกูไม่น่าเล่นเลย
เอาสิ
พอข้าวโพด ใหญ่ไม่ต้องไปจ้างคนจ้างเอาเมียนี่หัก
เออ
อ๋อไอ้คนที่สามนี่เจ็บ
ข้าวโพด พิการแขนข้อ
เฮ้ยแขนแขนคอกมันได้ประโยชน์ยังไงวะ
ดียังไง
นี่ไงเก็บข้าวโพด
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ไปเหอะเล่นต่อเหอะไอ้เหี้ย
บรรยากาศสดๆ
จุดธูปกี่ดอกครับพี่สุเทพถึงมาเผยร่างออกมาได้
ผมเป็นคนมีน้ำใจเพราะว่าบอสที่นี่
ครับ
ครับ
ไม่บอกชื่อไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ
เป็นผู้มีน้ำใจกับผม
ครับ
ผมก็มา
ครับ
มาแสดงให้
ครับ
เพราะว่าผมไปสำหรับเฮียคนนี้เรื่องเงินเรื่องเล็ก
ถ้าไม่ได้
เรื่องใหญ่
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย